สบายดีสบายดียามเช้าๆพ่อแม่พี่น้อง <coughs> ขอโทษขออภัยพี่น้อง ทั้งอย่างทั้งเว้าเนาะ มื้อนี้ก็บ่ได้ตัดหญ้าให้งัวพี่น้อง มันบ่มีหม่องตัดเลย มันเปิดเลย ตัดคู่มือคู่มือเนาะ สีผ้าพี่น้องมาเบิ่งเขาหน้าหว่าน ตัวที่เฮาตัดแล้วแล้วเอาปุ๋ยไปใส่ เนาะ สิเมื่อเบิ่งพี่น้อง มาเลาะเบิ่ง หน้าทุ่งนี่กัน มันหญ้าลายพี่น้องงามอยู่แต่ว่าหญ้าหญ้าใส่เอียนมันเฮาเอิ้นหญ้าใส่เอียนเนาะหญ้าหาขาวๆนี่พี่น้อง ของอ้ายนี่บ่ได้มีหญ้าได้ของอ้ายของไอ้บอย งามของเพิ่น ของเฮานั่น หญ้าลีโล บ่ได้ลกเนาะพี่น้องเนาะ แม่ใหญ่เราก็ไปเลี้ยงงัวดึงเถื่อละน้อย ดึงเถื่อละเล็กละน้อยแต่ว่า เขามันก็อยากงามอยู่พี่น้องแต่ว่าปีนี้บ่ปานใดเด้อสำหรับเขา บ่ปานใดแนวใดวัดติ อันก็สิว่าบ่ปานใดพี่น้อง เดือนเก้า เดือนเก้าสิดับเลย เขายังบ่ขึ้นบ่เกินอยู่เนาะพอแต่สำนี้หั้นนะพี่น้อง คุปีนะโอ้ยเนาะ แสงแดดพี่น้องยามเช้าทง คุปีนะโอ้ยเดือนเก้าเดือนสิบเลยเขาอดโอ้อยู่ ปีนี้พอปานนั้นปีนี้ ไผกระจมอกเอกอกเอกเขาบ่งามพี่น้องเอ้ย เป็นอะไรแหละ สิมาเบิ่งเขาหน้าหวานก่อนพัดแต่ตัดพัดแต่ พอไก่น้อยเอาปุ๋ยเมื่อใส่บ่ทันได้มาไก่จ้ากเถื่อ มีแต่แม่ใหญ่เพิ่นมาเลี้ยงงัว บรรยากาศแสงแดดยามเช้าๆพี่น้อง ไก่น้อยท่านได้ตื่นพี่น้องมื้อนี้ ถ้าแม่นตื่นน่ะก็สิขี่รถน้ำแม่อีกแล้ว บ่ทันได้ตื่น นอนดึกเมื่อคืนนี่ พอไก่น้อยก็สิเมื่อ โมบุญแจกเขาเขาเนาะ อยู่บ้านปังพอแหละพี่น้อง กำลังสีหอนหวย หอดหวยแล้วพี่น้อง กล้องกับบ่โฟกัสปานใด ขอโทษขออภัยหลายๆเนาะ บอกแม่ใหญ่ว่าพังเสียงไก่น้อยห้องในเด้อว่ะ น้ำห้วยกับบ่หลายพี่น้อง ฝนบ่ดี ใช้เบอร์ เลาะเบิ่งก่อนพี่น้อง พาแต่ตัดแล้วก็บ่ได้ขวบมาจากเถื่อ ไปหันมานี่ โอ้ยอีลุงเอางัวลงมากินหญ้ามานี่ ตัดแล้วนะก็เอาพุ้ยมาใส่สอบหนึ่งพี่น้อง บัดถง มาย่อยๆใส่สอบหนึ่ง เพราะว่าอัน งบบ่หลายเนาะพี่น้องไปเส้นไม่ใหญ่เคี้ยวไว้ ขายเขาแหละ ไปจ่าย แต่ว่าราคาซื้อสดกับราคาเส้นนี่ต่างกันได้พี่น้อง ราคาเส้นก็สิแพงกว่า เป็นจังได้ เป็นจังใดแน่ โอ้ข้าวเจ้านี่ขึ้นคักคือเก่าเนาะ ฮะ อะไรยังวะ ขึ้นคักคือเก่าข้าวเจ้านี่ สิลงมากับบ่เอาแพมเพิร์สลูกมาพัง โอ้มันขึ้นสูงเลย บ่ได้ข
ให้ตักพอดีกับเพิ่น
ฮะ
หญ้ ตัดก็คือจะเปิดไปดีเฮีย มันบ่ยาวเรียนรอทำมัน โอ้เขาจะบ่ตัดซะ เครื่องมันยาวอยู่ยาว
อืมข้าวเจ้านี่ขึ้นคักคือเก่าเนาะ คักอะไรปีชิมานี่หวานข้าวเจ้าเบิดบ่
เหมือนว่าลำผมเลย
ไหนยังว่าปีชิมานี่หวานข้าวเจ้าเบิดบ่ ถือผ้าแล้วนี่กลมอุลุอุลุอุดอยู่ ข้าวเหนียวได้สะ ข้าวเหนียวกับข้าวดอคือกัน คักอยู่บ่พี่น้อง ตัดแล้วเลยเฮากับบ่ทันได้มาไก่หมอจักเถื่อเนาะ กลมแล้วเอ้ยข้าวเหนียวตัวกลมกับกลมล่ะ โอ้ อีลุงเอางัวลงมาเลี้ยง เบิดหมองตัดละบ่เนาะ งามบ่อีลุง เสียแต่ปุ๋ยบ่พ่อลุงเอ้ย ตัดแล้วนี่เอามาหว่านสอบเดียวหนึ่งนี่นะ <laughs>
มันแดงเนาะ เออ
นั่นแหละยังว่าตัดแล้วนี่เอามาใส่สอบเดียวหนึ่งนี่ ขึ้นคักอยู่มันก็ได้ ตัดแล้วกะ
ใครจะทำได้
มันกลมแหละเนาะมันก็คือสิบ่อันนั้นติ ว่ามันกลมแหละวะ พอดีเกี่ยวใส่พ้นบ่ลุง <laughs>
ตัดมือหนึ่ง ตัดมือหนึ่งเลย
<laughs> รถรถดูดมันก็สิได้ดูดแต่ แต่ให้บ่มีตอนแล้วให้มีตอเขาก็สิบ่ลงให้ตี ขึ้นคักอยู่ ก้มอุดลูอุดหลูดเบิดแล้วนี่ อืมข้าวเจ้าและขักอะไรปีสิมานี่หวานข้าวเจ้าเบิดบ่มันตื่น มันตื่นหน้ากับป้านนั่นเฮ้ยข้าวเจ้านะบ่เคยใส่ยักเถื่อ ข้าวเจ้าซ้ำให้นะขักอลี นั่นได้ตื่นนะเทวดา
ยังคือเคิงนอนขึ้น
ฮะ
ยังขึ้นเคิงบุญ
เมื่อคืนนี่นะ มันเหตุยังอยู่
แล้วบอกโทรศัพท์ไว้มันสิบ่นอน
เคยว่านอนเว้นกับบ่ได้เฮงปานใด
เขาก็เฮ็ดมันขึ้นนี่แหละ นอนนี่ไม่เข้าใจ
กลางเว้นก็นอนน้อยเดียวหนึ่ง
นอนเล่นเบิ่งโทรศัพท์ไปมาเอาแล้วของบักอันนี้
มันเป็นอันนอนบ่หลับบ่จัก ผู้มื้อมันบ่เห็นหญ้ากินนมแล้วก็นอน พอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อสบายด
เบิ่งโทรศัพท์ก็หลับอันนี้เขาเบิ่งโทรศัพท์ก็
ี